สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อ้อย รู้สึกว่า หนักๆหัวเหมือนจะปวดหัว อากาศมันไม่ดีค่ะ ก็เลยอยากออกไปข้างนอก พาเพื่อนๆออกไปเดิน แต่หิมะมันลงค่ะ ดูนี่ค่ะ ไปเดินกันค่ะเพื่อนๆ เพื่อปวดหัวจะหาย โอ้ย ไปค่ะ บ้านเราอยู่ชั้นบน จะไปกับลูกสาวค่ะ ไปเดินแล้วก็เดินไปถึงบ้านลูกชาย บ้านอ้อยอยู่ฝั่งสระน้ำด้านด้านนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นบ้านลูกชาย จะเดินไปหาลูกชายค่ะ เดินไปก็ประมาณสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีนี่แหละสิบห้านาทีถ้าเดินเร็ว เดินเร็วก็สิบกว่านาที คุณลูกสาว สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
<laughs> ปิดยังไง ดูรถเขา เขามาจอดตรงนี้ วันนี้เขามาหาแม่ค่ะ ก็เลย พากันเดิน เขาปิดอันนี้ด้วยค่ะ ปิดเอ่อ ไอ้ฟอยล์เนี่ย กระดาษฟอยล์ ปิดหน้ารถ เวลาเขาขับไปก็เปิดได้เลยไม่ต้องไปขูด รถก็จะไม่ติดน้ำแข็งนะคะ เอากระดาษฟอยล์ติดไป ซื้อรถใหม่นะเนี่ย สวยไหม ใหม่เอี่ยมเลย <laughs> ซื้อด้วยน้ำมือของเขาเอง เดือนนี้ก็วันเกิดแล้ว ไม่รู้จะให้อะไรนี่ ปิดหน้าปิดตากันหมดเลย ลูกสาวค่ะ ลูกสาวออกกล้องครั้งแรก แอสตามาน <laughs> หิมะโปรยๆ หนาวอยู่นะคะ มันเปียกมันแฉะ นั่นเขาก็เดินกันน่ะ
Ja, aber das könntest du halt auch nicht.
อากาศครึ้มครึ้ม หิมะลงไม่น่าเราปวดหัวยังไงไม่รู้ อากาศมันเปลี่ยนแปลง แต่ภาคเหนือรู้สึกว่าลงเยอะค่ะน้ำน้ำแข็งหิมะ และน้ำ แถวบ้านอ้อยน้ำท่วมค่ะน้ำที่อยู่ใกล้ๆทะเลสาบเนี่ยมันมันขึ้นค่ะ มันขึ้นมาสูงเลย ไม่อยู่ไหนเนี่ย ได้ยินเสียงหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะคะ โอเค ติดปากเกินไปป่ะเนี่ย Ich bin so langsam, gell? <laughs> ค่ะเดินไปค่ะเพื่อนๆหันหน้าด้านโน้นมั่ง จะเดินลงไปตรงนี้ค่ะก็เป็นสระน้ำ ดูต้นไม้ ต้นไม้เกาะ หิมะเกาะสวยค่ะ <laughs> มือเย็นเป็นน้ำแข็งแล้ว เดินยังไม่ถึงสิบนาทีเลยหนาว
Welche Richtung sollen wir laufen?
Wie du willst. Links und dann rechts, okay?
Okay.
นี่ลอดอุโมงค์แล้วก็ถึงสระน้ำแล้ว เห็นไหมต้นไม้มันขาวไปหมดเลย ต้นไม้มันขาวหนาว เกิน มาทางนี้ สวยเนาะเนี่ย มันเกาะกันอย่างนี้ไม่สวยเนี่ย มันไม่ละลาย แต่เดี๋ยวถ้ามันละลายแล้วมันหนทางก็จะแฉะอย่างเงี้ย ไม่ชอบเลยมันแฉะ อ้าวใครโผล่มาจากตรงนั้น หมา พาหมาไปขี้ Không biết ông đó là gì?
Gì?
Trời.
Ja.
Đấy rồi, nè, cái tay nó vậy nè. นินทาชาวบ้าน เขาพาหมาไปขี้ แล้วเขายิ้ม เขายิ้มให้ แต่เขาเดินเหมือนขากระเทยอ่ะ อุ้ยสวยจังเลยเนี่ย สวยนะ อืม หิมะเกาะเต็มเลย ดูนี่สวยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหิมะไปแกล้งลูกสาว เชลิน โอ้ไม่ถูก Scheiße. Ja, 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 jetzt sie ärgern mich. Nein, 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 nein. ฮัลโหล มือกระด้างแล้ว มือแข็งกระด้างแล้วอย่าเล่นตัว
Soll ich halten?
หืม สวยมากดูดิคะ อยู่แต่ในบ้านเบื่อเซ็งค่ะ เมื่อกี้ก็ทำขนมเค้กเสร็จแล้วก็ เอาขนมเค้กออกจากเตาอบ เอามาวางให้มันผึ่งให้มันเย็น เพราะเรายังกินไม่ได้ เดี๋ยวเราเดินกลับเราก็จะไปกินขนมเค้กกันนะคะ ตอนกลับตอนกลับเราไปกินกัน คนเขาก็ออกมาเดินกันนะคะ เพราะอยู่แต่ในบ้านอุดอู้ อากาศไม่ดีปวดหัว มันไม่เชิงปวดหัวมันเหมือนหนักๆอ่ะ ใกล้จะถึงสระน้ำแล้วค่ะ หัวขาวหมดแล้ว <laughs> มือแม่ก็แข็งแล้วเนี่ย เนี่ยกองกำจะมามากเลยกองไวมามาก ผู้มาใต้ทัช
Mhm.
Achtung, noch gerade laufen.
Mappe.
Komm. Mach Stopp.
So, und jetzt hat sie noch einer gemacht. Da hat sie mal jetzt auch wieder
หมาใส่เสื้อด้วยค่ะ
Geruch. Ja, und dann muss ich die auch noch After A noch machen. Ja.
จ้ะ Kannst du spielen?
Unglaublich.
ไปเล่นเลย หล่นแล้วไม่มีใครอุ้มขึ้นนะ จะบอกให้
Mama, hast du wieder?
Ja. Abgerutscht und dann umgefallen, นะ เออ เอาเข้าไป สมัยก่อนเขาเขาโตที่นี่ค่ะ ลูกๆ เขาโตที่นี่แล้วก็เล่นแถวนี้แหละค่ะ วิ่งเล่นอยู่แถวเนี้ย เนี่ยมันมี ที่เล่น ให้เด็กเล่นด้วยค่ะ ลูกลูกโตที่นี่หมดค่ะ เขาเกิดที่นี่แล้วก็โตที่นี่หมดเลย อ้อยก็อยู่ตรงนี้ก็ หลายสิบปีแล้ว ถึงสระน้ำแล้วค่ะเพื่อนๆ ถึงสระน้ำแล้ว Gehen ein bisschen See, oder?
Aber wie gesagt, ähm, ich würde auch sagen, dass es so bei plus minus null rausgeht.
ถึงสระน้ำแล้วนี่ค่ะ หน้าร้อนที่เรามาอาบแดดกันตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็มีแต่หิมะแล้วตอนเนี้ย มันเพิ่งจะมาลงวันนี้ค่ะที่เนี่ย ที่อื่นที่ภาคเหนือเขาลงกันหนาเป็น อ้อยโชคดีไม่ได้อยู่ภาคเหนือ อ้อยไม่ไม่ค่อยชอบหิมะเยอะเท่าไหร่ค่ะถ้าเยอะมัน เดินทางลำบากค่ะ นี่มีโต๊ะ เล่นปิงปอง ตรงพุ่มไม้ตรงนั้นนะคะวันนั้นที่อ้อยมานอนอาบแดดแล้วก็ ถ่ายวิดีโอครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะสระน้ำอ้อยจะมานอนหน้าร้อน แต่อ้อยก็มาเดินเกือบ บ่อยๆค่ะ จะว่าทุกวันก็ไม่ทุกวันอ้อยจะมาเดินรอบสระ เดินรอบสระเอาอากาศสูดอากาศแล้วก็กลับบ้านเดินรอบนึงบ้านอ้อยอยู่ฝั่งโน้นนะคะ เมื่อกี้ที่เดินมาอยู่ฝั่งโน้นก็เดินอ้อมมา จะเดินกันรอบนึงแล้วกลับบ้านทุกครั้งค่ะ โอเคค่ะเราไปบ้านลูกชายกันบ้านลูกชายก็ไม่ไกล ค่ะสระน้ำเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆก็ เดินไปบ้านลูกลูกชายตรงข้างหน้านี่ค่ะ โอเคไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่วันนี้หนาวมาก เมื่อกี้อ้อยปวดหัวตอนนี้ค่อยยังชั่วแล้วออกมาเดินสูดอากาศ ขอบคุณมากค่ะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ